อยากรู้ต้องถาม ตอนนี้นะคะ เราจะมาดูว่า เราจะ อธิบายหรือว่าแนะนำ present รถรุ่นอะไรและชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของออฟโรดคันนี้เลยค่ะ เชิญพบกับคุณต้นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ยิน สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของรถที่จอดอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
โอเคค่ะคุณต้น
ใน
เดี๋ยวเบื้องต้นขอถามก่อนนะคะ ว่าเดิมคันนี้คือรุ่นอะไร
ปกติแล้วรถที่จอดอยู่นี้นะครับ ในรุ่นนี้เลยที่จอดอยู่เนี่ยจะเป็น Ford Wildtrak 4x4 Bi-Turbo เป็นตัวปัจจุบันรุ่นล่าสุดเลยนะครับ
พี่ไมค์มาถือกล้องเองมา
รถที่จอดอยู่นี้ปกติจะเป็นสีดำ นะครับ เมื่อจากลูกค้า request หรือความต้องการที่จะต้องแต่งเสริมแบบนี้ ทางทีมงานหรือทาง Ford Auto Gallery สุขุมวิท 2 จึงได้จัดแต่งในแนวนี้ให้กับลูกค้านะครับ เขาเรียกว่าเป็นสีเขียว และ หรือเขียว เขียวด้านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวจะอธิบายรอบด้านคันว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูกันทีละ step เลยค่ะว่า อุปกรณ์เสริมหรือว่า accessory ที่แปลงโฉมคันนี้ออกมาเป็นมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะคุณต้น ที่เห็นอยู่ตรงนี้เลย
ส่วนไฟด้านหน้าตัวนี้นะครับ ปกติก็จะเป็นไฟของรถโดยเฉพาะ ด้วยในเรื่องของทางร้านนะครับ ด้วยการดีไซน์เราแนวความคิดหรือไอเดียแบบจากแนวอเมริกาเราจึงได้ ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบเดียวกับ F150 ของอเมริกา แต่จะเพิ่มในชุดแต่งของโลโก้ของ TNT เฉพาะของร้านเข้ามาด้วย เห็นไหมฮะ
อันนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ของเขาใช่ไหมคะคุณต้นโอเคนะคะ
ใน เป็นแบรนด์ของเขา ส่วนเรื่องการรับประกันของไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นไฟตัวนี้เขาจะรับประกันตลอดอายุของการใช้งานของรถคันนี้เลยนะครับหมายถึงว่าตัวไฟตัวนี้เลย ถ้าเสียก็เปลี่ยนได้เลย อันนี้คือเขา warranty ให้เราอย่างนี้นะครับ ด้านหน้าไม่พอนะครับ ก็จะมีชุดเพิ่มเติมเรื่องของไฟที่เป็นเม็ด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 อย่างเงี้ย ก็จะมาพร้อมชุด wide body ด้วยนะครับ
ถัดมาเลยค่ะกระจังหน้า ตัวนี้เรียกว่ากระจังหน้าอะไร
ชุดกระจังหน้าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า Wide Body F150 ด้านหน้าของ
เป็นชุดของเขา
เป็นชุดของเขาเลยนะครับ ก็จะตั้งแต่ฝาสกู๊ปกระโปรงนะครับเห็นไหมฮะด้านหน้าก็จะออกแบบสีสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีช่องเพื่อให้ระบายเรื่องของลม เห็นไหมฮะการทำงานของเขา ก็จะเรียงยาวลงมาด้านหน้าถึงด้านล่างนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ติดตั้งให้เพิ่มเติมในจุดที่ของเซ็นเซอร์เก่าที่เราถอดออกมานะครับ ส่วนไฟตัวนี้ก็จะเป็นเม็ด3เม็ดเนี่ย เวลาเราเปิดประตูก็จะเปิดไฟให้ หรือเปิดไฟหรี่ชุดนี้ก็จะเปิดให้นะฮะ
โอเค
เห็นไหมฮะไฟก็จะเพิ่มเติมอันนี้เป็นไฟเม็ดสีเหลืองนะครับ
มาด้านข้างค่ะคุณต้น ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจอันนี้ทีเด็ดของคันนี้เลยนะคะคือ เริ่มจากด้านในเลยค่ะแดงๆที่เราเห็นคืออะไรคะคุณต้น
ชุดนี้เขาจะเรียกว่า ก่อนที่จะใส่ตัวนี้ได้รถจะต้องยกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาคานรับปีกนกตัวใหม่ ชุดนี้คือปีกนกชุดใหม่แล้วก็เพิ่มโช้คอัพเข้ามา โช้คอัพตัวนี้จะปรับเป็นระดับได้นะครับ ระดับของแท้งโช้คอัพจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเราหมุนเข้ามาหาด้านตัวเนี่ย อันนะตัวนี้เขาจะไม่เรียกว่าปรับได้เห็นไหมครับ ขยับได้อย่างเงี้ยหมุนได้แล้วแต่ระดับเราว่าเราจะชอบแบบ
อื ม
ความหนืดของโช้คเท่าไหร่ยังไงแล้วแต่บนขนาดบรรทุกนะครับ ถ้าหนึ่งก็อยู่ประมาณ ไม่หนักมาก กระด้างน้อยลงนะครับ
อืมโอเค
ประมาณนี้นะครับ
ก็คือเป็นการเสริมโช้คอัพเนาะแล้วก็ยกนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะรับกับตัวล้อแม็กแล้วก็ยางที่เปลี่ยนเข้าไปนะคะ ตัวเนี้ยยางตัวนี้เป็นซีรีส์ไหนคะคุณต้นยางกับแม็ก
เฉพาะยางตัวนี้นะครับจะเป็นยางขนาด 325/50 R22
ล้อแม็ก 22นะคะ
คือพูดง่ายว่าล้อขนาดล้อแม็กขนาด 22 นิ้ว เป็นลายสตาร์นะครับ นำเข้าจากอังกฤษนะครับนำเข้าจากอเมริกาโทษทีนะครับ
อเมริกาเป็นแม็กแล้วก็ยางของอเมริกาเลยใช่ไหมคะ
ครับเป็นยาง นะครับ
นอกจากนี้ตัวเบรกก็คือเปลี่ยนชุดไหมคะคุณต้น
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มเบรกมาเพื่อให้รถเนี่ยรับน้ำหนักกับตัวรถได้นะครับแต่ผ่านทางงานทีมงานวิศวกรที่ออกแบบมาให้โดยเฉพาะนะครับ
โอเค อือฮึ ค่ะ ค่ะ โอเค
ชุดเบรกที่เพิ่มขยายมาผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็น ระบบแผ่นดิสเบรกใหม่ ตัวทีฮะผ้าเบรกชุดผ้าเบรกใหม่แล้วก็ ขนาดผ้าเบรกแผ่นดิสเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ380 มิลลิเมตรเมตรที
ประมาณนั้นครับ
เมื่อกี้นะคะล้อเสร็จแล้วเราขึ้นมาสู่ด้านข้างนะคะ เราไปดูกันว่าด้านข้างตรงนี้นะคะ เสริมอะไรเข้าไปบ้างและแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะคะ เริ่มจาก ตรงนี้นะคะคุณต้น
ใช่ครับในส่วนตัวนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นชุดใหม่ของกระจกนะครับชุดใหม่เลยสามารถปรับแบบนี้ได้
สามารถปรับได้นะคะ ปรับยืดเข้าออกหดได้นะคะ
ส่วนด้าน
แล้วก็
ข้างกระจกก็จะมีระบบไฟกระพริบให้เพื่อแสดงในเรื่องความปลอดภัยสำหรับการเลี้ยวหรือการไฟฉุกเฉินให้เรานะครับ
อือฮึค่ะ
ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรับเลนกระจกจะมี2เลนนะครับ เลนกระจกจะมี2ชั้นพูดผิดนะครับชั้นบน ปกติที่เรามองข้างส่วนด้านล่างเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของตัวมุมล้อด้านท้ายรถ นะครับเวลาเลี้ยวด้านท้ายหรืออะไรต่างๆนะครับประมาณนี้
ก็คือเป็นการเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นรอบๆรถได้ดีมากนะคะรถคันใหญ่
ใช่ครับ ส่วนกระจกในเลนเนี่ยเราก็สามารถปรับการทำงานซ้ายขวามุมล่างบน เหมือนเราทำงานปกติของรถนะครับ
ค่ะทีนี้มาดูนะคะ นี่ ว่าก็แต่ว่า
ว้าวนะครับ
ว้าวว้าวไหมคะว้าวไหมคะเปิดประตูอันนี้ก็คือจะเป็น side step แบบอิเล็กทรอนิกส์ e-board ใช่ไหมคะคุณต้นอ่าฮะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้เราก็จะ
อันนี้จะทำงานตอนที่
ติดตั้งทำงานเหมือนมอเตอร์ ถ้ามีการเปิดสวิตช์ในประตูบานใดบานหนึ่งของรถ
อ่า
บันไดข้างตัวนี้ก็จะขยับเปิดให้เราทันทีพร้อมใช้งาน แต่หากเราปิด
ก็จะปิดตาม
ประตูไม่ว่าบานใดบานหนึ่งนะครับ บันไดข้างที่แบบ slide step ตัวนี้ก็จะปิดทันที
โอเค
ข้อดีนะครับ ก็คือลดในเรื่องของการกีดขวาง ในการไป ในทางที่ เป็นออฟโรดนะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บให้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้วยเวลาเราเปิดเท้าสังเกตนะฮะจะมีไฟ หางเม็ด ตรงนี้นะครับ นะฮะ จะมีทั้งสองชิ้นนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของทางร้าน ในคันนี้ยกเว้นว่าจากนอกจากจะ wrap สีเขียวด้านแล้ว ด้านในเขาจะ wrap ให้เราด้วยนะครับ สังเกตนะฮะ ปกติรถสีดำเนี่ยถ้าเขา wrap ร้านทั่วไป wrap จะ wrap เฉพาะด้านนอกคือด้านนี้ แต่ตัวนี้เขาจะเก็บทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนเข้าไปใหม่ให้
เรียกว่า แรปจนแบบลืมสีเดิมไปเลยนะคะลืมสีเดิม
ใช่ครับ มองไม่ออกเลยว่าคันนี้เป็นสีดำ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวสติกเกอร์นี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็น 3M เกรดพิเศษนะคะจากอเมริกานะคะไม่ได้มีผลต่อการทำลายสีรถนะคะอันนี้
แอบกระซิบข้างๆร้านเขาบอกว่าแรปคันนี้ก็ประมาณราคา 95,000
โอเคค่ะ ค่ะทีนี้ นี่ค่ะชุดนี้ คือเป็น roll bar Hamer นะคะที่มาพร้อมกับตัว ที่วาง ล้อไหล่นะคะเป็นที่วาง spare part ก็คือล้อไหล่นะคะอันนี้ เป็นชุดเลยค่ะเป็นชุดเลยนะคะก็คือเรียกว่า วิธีการทำงานไม่รู้ยังไงต้องให้คุณต้นอธิบายนิดนึง
ในส่วนของ Hamer หรือชุดตัว roll bar ในชุดของเขานะครับ ปกติก็จะมีเฉพาะถ้าลูกค้าทั่วไปไม่ได้สั่งเพิ่ม ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะด้านบน แล้วก็จะมีไฟ เบรกไฟถอยด้วยนะครับแต่ลูกค้าต้องการติดตั้งเพิ่มเติมเพื่อเป็นแนวออฟโรดหรือแบบแนวลุยก็จะติดตั้งตัวหามยางอะไหล่ไว้ด้านท้ายรถนะครับ เวลาเปิดการใช้งานก็ง่ายครับ เราก็จะ เปิดดูด้านล่างนะครับแกะออกมาแล้วก็ถอดยางอะไหล่เพื่อมาเปลี่ยนได้
โอเค
ส่วนยางอะไหล่ตัวเดิมเราก็เก็บคืนลูกค้าไปนะครับอยู่ด้านท้ายรถ จะไม่มียางอะไหล่นะครับจะอยู่ด้านบนแทน
นะคะทีนี้ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นไฟท้ายก่อนเนาะอ่ะฮะไฟท้ายตัวเนี้ย เป็นไฟท้ายเรียกว่าอะไรอะคะคุณต้น
ไฟท้ายเขาเรียกว่าไฟท้ายเม็ด สี่เหลี่ยมหรือตัว C นะครับที่กำลังนิยมกันในปัจจุบัน ชุดตัวนี้ก็เวลาเบรกไฟท้ายก็จะขึ้นเป็นไฟ LED ให้นะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นคล้ายๆกับไฟวิ่ง นะครับ เวลาเบรกอยากเห็นไฟเบรกก็จะมีสาธิตให้ดูครับว่าไฟเบรกเป็นแบบไหนนะครับ รอสักครู่นะครับเปิดไฟเลยครับคุณนก อันนี้คือไฟปกตินะครับ เวลาเปิดไฟหรี่ไฟท้าย ชุดข้างในจะเป็นไฟเบรกให้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินที่เป็นเส้น นะครับ ลืมแจ้งนิดนึงว่าไฟถอยอยู่ตรงไหนไฟถอยก็จะอยู่ด้านเส้นท้ายนะครับเส้นสุดท้ายตรงนี้ถ้าเกิดไฟถอยก็จะเป็นสีขาวให้ นะครับ ด้านท้าย
นอกจากนั้นด้านท้ายตัวนี้คือ
ด้านท้ายก็จะเป็นตัวในเรื่องของตัว
ตัวครอบกระบะท้าย เรียกอะไรอ่ะ
ชุด body ตัวด้านท้ายเหมือนเดิมนะครับแต่เพิ่มในเรื่องของตัวการใช้งานอย่างเช่นฝาท้ายเนี่ยขนาดใหญ่ นะครับ สามารถวางของได้นะ ตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวครอบกระจก
อันนี้ก็จะเป็นสีรัดสีดำตัดกับสีเขียวนะครับ ส่วนโลโก้ตัวนี้ยังเหมือนเดิม นะครับโลโก้เลยไม่ได้เปลี่ยนนะ คือเราจะเปลี่ยนเฉพาะด้านนอกนะครับส่วนการทำงานของรถ Ford Ranger เราจะไม่ได้ทิ้งในเรื่องของ option ความปลอดภัยอย่างเช่นกล้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
คุณต้นตัวฝาท้ายเนี่ยมันเป็นชุดเดียวกับตัวที่เป็น
อันนี้คือ
F150 ไหมคะ
ถูกต้องครับ
โอเค
เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ
นะคะแล้วก็ตัวนี้ กันชนท้าย
ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายแบบแนวออฟโรดหรือ 4x4 นะครับ
อือฮึ
ชุดตัวด้านท้ายของ option ตัวนี้นะครับของกันชนท้ายเหล็ก ถอดออกมาเราเดิมกันชนเซ็นเซอร์ก็จะติดตั้งให้เหมือนเดิม พร้อมไฟ ถอยนะครับด้านล่างอีกชุดหนึ่งซ้ายขวานะครับ
อันนี้ก็จะมีไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรใส่วินเหรอตัวลากจูง
ใช่ครับ
ค่ะอ่าฮะรองรับออกมา
รถคันนี้ยังแต่งไม่ยังไม่เสร็จเท่าไหร่แล้วเราจะเพิ่มตัววิน
ไม่เสร็จ นะโอเคค่ะ
แล้วก็ตัวลากจูงอีก
ทีนี้เรามาดูข้างล่างนะคะตัวนี้ ท่อไอเสีย
ถ่ายได้ไหม
คุณต้นท่อไอเสีย
นี่ไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์ของตัว
อ่าฮะ
body kit F150 นี้เลยคือตัวท่อเขาเรียกว่าท่อยาว Y แยก ด้านซ้าย2คู่
เป็นท่อคู่แบบสี่ปลายท่อใช่ไหม
ด้านซ้ายคู่หนึ่ง ด้านขวาคู่หนึ่งจะมีทั้งหมด4ท่อ
อ่าค่ะ
นะครับ ท่อตัวนี้ก็ยี่ห้อก็บอกเลยเพราะว่า RBP นะครับตัวนี้ก็จะ
อ่า
นำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะครับชุดท่อเขายาวก็จะต่อตรงยาวเห็นไหมฮะเชื่อมสวยงามมากเห็นไหมครับจะเป็นท่อสแตนเลสให้ นะครับ แล้วก็ที่เห็นหามแหนบอยู่นั้นก็จะเป็นตัวชุดยกเห็นไหมครับชุดยก
แขน
ออปชั่นนะครับ แล้วก็จะมีโช้คตัวใหม่เข้ามานะครับไล่ยาวมานะครับ
หมดหรือยังคะอุปกรณ์ตกแต่งครบถ้วนสมบูรณ์หรือยังคะคุณต้นหมดหรือยังคะนะ
ประมาณนี้ครับจากชุด wide body นะครับถ้าเทียบว่า wide body ก็คือทำขึ้นมาใหม่ทั้งชิ้นเลย นะครับ
เป็นงานเป็นชิ้นงานที่ตีโป่งขึ้นมาใหม่
ทำมาใหม่ทั้งชิ้นเลย
ก็คือจะมีตัวชิ้นนี้
ทั้งชิ้นอันนี้จะแยกชิ้นซ้ายขวาครับ
ซ้ายขวาแล้วก็ ด้านหน้าเนาะแล้วก็ฝาท้ายประมาณนี้ใช่ไหมคะคุณต้น
ใช่ คือพูดง่ายว่าจะแยกชิ้นมาเพื่อประกอบมาชิ้นซ้ายชิ้นขวาชิ้นหน้าและหลังนะครับเพื่อให้มารวมแล้วเป็นชิ้นเดียวกัน
อืม อ่า อันนี้เราจะเห็นว่าคือ ด้วยความเป็นถ้าเป็น Wildtrak เดิมเนี่ยคือตัวรถมันจะดูเล็กกว่านี้นะคะแต่ทีนี้ความที่เป็น wide body คำว่า wide ก็คือความว่าที่มันขยายใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อธิบายเสริมจากคุณต้นนิดนึงก็คือตัว wide body ก็คือตัวนี้มันจะเป็นตีโป่งออกมาทำให้รถแบบมีมิติขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ง ภายนอกก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนด้านในรถนะครับ จะคงเดิมไว้เห็นไหมฮะ
สภาพคงสภาพเดิม
คงสภาพเดิมนะครับ ต้องนิดนึงครับ ภายในรถยังคงสภาพเดิมนะฮะอย่างเช่น
จะเน้นด้านนอกเนาะ
เบาะหนังอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ จะเป็นของ Wildtrak เขานะครับ โอเคนะครับสำหรับเบื้องต้นนะครับหากเพิ่มเติมในเรื่องของรายการออปชั่นนะครับ จะแจ้งให้อีกทีหนึ่งในเรื่องของการใช้งานต่างๆเราจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เบื้องต้นให้เราเอาแบบนี้ว่าตลอดรอบคันรถตรงนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เรียบร้อยเนาะ